หิวโหย และถูกเยาะเย้ยบนท้องถนนเด็กสาวไร้บ้านกล้าพูดว่า ฉันซ่อมได้แลกกับอาหารไหม ชายสี่คนหัวเราะจนกระทั่งเครื่องยนต์คำรามภายใต้สัมผัสของเธอ เมื่อเธอเผยชื่อพ่อของเธอความเงียบก็เข้ามาแทนที่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาทำให้พวกเขานอบน้อมตลอดไป ก่อนที่เราจะเริ่มขอให้บอกในคอมเมนต์ว่าตอนนี้เป็นเวลากี่โมง และคุณดูจากที่ไหน มาเริ่มกันเลยท้องของเธอร้องดังกว่าที่เสียงของเธอจะทำได้เด็กสาวผิวสีอายุเพียง 14 ปีลากตัวเอง ไปตามทางเท้าที่แตกร้าว เสื้อสีเบจของเธอขาดวิ่นเปื้อนฝุ่น และเป้สะพายหลังรู้สึกหนักขึ้นทุกก้าวแม้ว่ามันจะมีเพียงเศษของที่ไร้ค่า ความหิวทำให้ขาของเธออ่อนแรงแต่กลิ่นไก่ทอด และขนมปังดึงเธอไปยังร้านอาหารที่สว่างไสวตรงหัวมุมเธอยืนที่ประตูมองถาดอาหารที่ผ่านไปด้วยตากว้าง ได้โปรดเธอกระซิบเสียงสั่น ฉันทำงานได้ฉันล้างจานถูพื้นอะไรก็ได้ขอแค่จานอาหาร เจ้าของร้านชายร่างใหญ่ในผ้ากันเปื้อนเปื้อนน้ำมันยิ้มเยาะ ที่นี่ไม่ใช่ที่ทำการกุศลไปไกลๆ ฉันจะทำงานแลกเธอย้ำมือสั่น ไม่ได้ยินที่ฉันพูดเหรอ เขาตะคอกผลักไหล่เธอเธอเซถลาไปบนทางเท้าลูกค้าสองคนในแถวหัวเราะคนหนึ่งพึมพำน่ารำคาญจริง อีกคนหัวเราะดังขึ้น ดูสิขอทานเอ เหมือนหมาเร่ร่อนเสียงของพวกเขาทิ่มแทงลึกกว่าความหิวในท้องเธอกำหมัดบังคับตัวเอง ไม่ให้ร้องไห้ต่อหน้าพวกเขา เธอหันหลังเดินไปคอตกแต่ละก้าวหนักหน่วงความภาคภูมิใจของเธอบอบช้ำแต่ไม่แตกสลาย แล้วมีเสียงหนึ่งทำให้เธอชะงักเสียงโลหะกระทบกันเสียงสาปแช่ง และเสียงหัวเราะดังขึ้นเธอมองไปรถเก๋งหรูจอดอยู่หน้าอู่ซ่อมฝากระโปรงเปิดออกชายสี่คนยืนล้อมรอบชายคนแรกเป็นช่างเครื่องผมหงอกมือเปื้อนน้ำมันพิงประแจด้วยรอยยิ้มเยาะข้างๆเขาคือช่างหนุ่มแขนกอดอกส่ายหัวราวกับขบขันกับปัญหานี้ ด้านซ้ายสุดคือช่างผิวสีในชุดทำงานสีน้ำเงินยิ้มกว้างขณะเช็ดเหงื่อจากหน้าผากและยืนห่างออกไปในชุดสุดสะอาดกับเนคไทแดงคือเจ้าของรถเขาไม่แตะเครื่องมือรองเท้าขัดเงา และแขนกอดอกบอกทุกคนว่าเขาเป็นหัวหน้าเสียงหัวเราะของงังเขาดังที่สุด เด็กสาวชะลอฝีเท้าสายตาจับไปที่เครื่องยนต์แม้จากระยะไกลเธอสังเกตเห็นสายพานหลวมสายเคเบิลที่จัดวางไม่ถูกต้อง ซึ่งชายเหล่านี้ดูเหมือนจะมองข้ามบางอย่างในตัวเธอปะทุขึ้นเสียงของพ่อดังก้องในความทรงจำเครื่องยนต์พูดได้ถ้าคุณฟังลูกเอ๋ยอย่ากลัวเสียงทำความเข้าใจมันท้องของเธอบิดเกร็ง และก่อนที่เธอจะหยุดตัวเองคำพูดก็หลุดออกมาฉันซ่อมให้ได้แลกกับอาหารไหม เสียงหัวเราะเงียบลงครึ่งวินาทีแล้ว ชายทั้งสี่มองหน้ากันและระเบิดหัวเราะ ชายในสูทตบขาได้ยินไหมเด็กขอทานคนนี้คิดว่าจะซ่อมรถฉันได้ ช่างผมหงอกส่ายหัวยิ้มเยาะที่รักนี่ไม่ใช่รถของเล่นนะนี่คือ V8 เธอคงไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันคืออะไร ช่างหนุ่มยื่นหน้าเข้ามาใกล้ยิ้มเย้ยกล่องเครื่องมืออยู่ไหนล่ะในเป้สกปรกนั่นเหรอช่างผิวสีหัวเราะดังสุดเด็กน้อย เธอยกประแจพวกนี้ไม่ได้ด้วยซ้ำจะทำอะไรเป่ามันแล้ววางให้มันสตาร์ทเสียงหัวเราะของพวกเขากลายเป็นกำแพงแห่งความอัปยศ แก้มของเด็กสาวร้อนเผาแต่เธอยังยืนหยัด ฉันไม่ได้ล้อเล่นฉันซ่อมได้ขอแค่อาหารมื้อเดียว ชายในสูทก้าวเข้ามามองเธอจากหัวจรดเท้าเหมือนเป็นอะไรที่ติดรองเท้าเขาจานอาหารเพื่อให้เธอพังรถฉัน ได้ยินตัวเองพูดไหม เธอหิวโซ เพราะไร้ประโยชน์รถยนต์ต้องใช้ทักษะไม่ใช่ความฝันเด็กๆ คอของเธอตีบตันคำพูดนั้นทิ่มลึกแต่ความหิว และความภาคภูมิใจผลักเธอต่อ ฉันรู้ว่าทำอะไรฉันดูพ่อซ่อมรถจนวันที่เขาจากไป ฉันเรียนรู้ในโรงรถในลานขยะทุกที่ที่ทำได้ฉันฝึกมาแล้ว ฉันช่วยคุณได้ ช่างผมหงอกหัวเราะดัง ฝึกอะไร กับเศษขยะร้างเหรอออกไปก่อนที่เราจะเรียกคนมาลากเธอไปท้องของเธอร้องดังจนพวกเขาได้ยินผ่านเสียงหัวเราะชั่วขณะความเงียบเข้ามาดวงตาของเธอแสบร้อน แต่เธอบังคับตัวเองยืนตัวตรง อยากหัวเราะเหรอ ดีเลยแต่ฉันบอกเลยเธอมองตาชายทุกคนเสียงสั่นแต่หนักแน่น ให้โอกาสฉันครั้งเดียวถ้าฉันล้มเหลวฉันจะเดินจากไปทั้งที่หิว แต่ถ้าฉันซ่อมได้คุณต้องให้อาหารฉัน ช่างหนุ่มเยาะเย้ยอะไรต่อไป จะอยากได้งานที่นี่เหรอ ช่างผิวสีหัวเราะเบาๆกระทุ้งช่างผมหงอกเดิมพันว่า เธอไม่รู้ด้วยซ้ำว่าหัวเทียนอยู่ไหน ชายในสูทเอียงคอยิ้มเหมือนนักล่า เอาล่ะขอทานน้อยถ้าเธอซ่อมได้ เธอได้กิน แต่ถ้าล้มเหลวอย่าร้องไห้นะเธอขอเอง พวกเขาระเบิดหัวเราะอีกครั้ง ชายสี่คนยืนตระหง่านเหนือเธอเสียงเยาะเย้ยแหลมคมราวมีด เสียงหัวเราะจากชายสี่คนดังก้องในอู่แต่เสียงของเด็กสาวตัดผ่านมันราวเหล็กกล้า ให้โอกาสฉันครั้งเดียวขอแค่นี้ ชายในสูทยิ้มย่อแขนกอดอกดีมาทำให้เราสนุกหน่อย แต่เมื่อเธอล้มเหลว เธอต้องเดินจากไปทั้งที่หิว ช่างหนุ่มยิ้มกว้าง นี่จะมัน ช่างผิวสีพิงม้า นั่งหัวเราะเด็กน้อยเธอจะทำให้ตัวเองอาย ช่างผมหงอกผมเปียกเหงื่อโยนประแจให้เธอไปเลยที่รักแสดงให้เราเห็น นิ้วของเธอกำรอบเครื่องมือเธอโน้มตัวเหนือฝากระโปรงความร้อนจากเครื่องยนต์พุ่งเข้าหน้าอกของเธอติดตัน แต่เธอมีสมาธิเสียงพ่อกระซิบเครื่องยนต์พูดได้ถ้าฟัง เธอเห็นทันที สายจุดระเบิดหลวมสายพานคลาดเคลื่อนเสียงของเธอสั่นแต่หนักแน่น สายพานของคุณคลาดเคลื่อน และสายจุดระเบิดไม่ได้เสียบแน่น นั่นคือสาเหตุที่มันไม่สตาร์ท ชายทั้งสี่จ้องมองชั่วครู่แล้ว หัวเราะอีกครั้งยกเว้น ช่างผมหงอกรอยยิ้มของเขาจางลงเธอเริ่มลงมือสายพานคลาดเคลื่อนนั่นทำให้มันหลุดเมื่อคุณพยายามสตาร์ทและสายจุดระเบิดหลวมคนที่จัดการครั้งสุดท้าย ไม่ได้ขันให้แน่น ชายทั้งสี่เงียบไปชั่วขณะช่างหนุ่มหัวเราะในลำคอดาวเก่งนี้ เธอไม่สนใจมือเล็กๆของเธอเคลื่อนไหวรวดเร็วดึงสายเคเบิลออกและเสียบใหม่ให้ถูกต้องเธอกดสายพานกลับเข้าที่การเคลื่อนไหวของเธอชำนาญเธอไม่ลังเล ช่างผิวสีขมวดคิ้ว เดี๋ยวเธอรู้จริงๆนะว่า เธอทำอะไร ช่างผมหงอกหรี่ตารอยยิ้มจางหายจากปากนั่น ตำแหน่งถูกต้อง ชายในสูทขยับตัวอย่างไม่สบายใจแต่บังคับหัวเราะ เธอยังแกล้งอยู่สตาร์ทสิมาดูกัน เธอทำงานเร็วมือเล็กๆ นิ่งเธอเสียบสายเคเบิลใหม่กดสายพานเข้าที่แล้ว ถอยออกมาเช็ดหน้าผากลองสตาร์ทดู ช่างหนุ่มเลื่อนเข้าไปนั่งในรถยังยิ้มอยู่เขาหมุนกุญแจ พร้อมจะเยาะเย้ยแต่เครื่องยนต์คำรามมีชีวิตราบรื่นและนิ่ง เสียงนั้นดังก้องในอู่เหมือนเสียงคำรามของสิงโตความเงียบเข้ามารอยยิ้มของชายในสูทหายไปช่างผิวสีผิวปากช่างหนุ่มอ้าปากค้างแต่ช่างผมหงอกเพียงจ้องมองเสียงของเขาเบาเกือบเป็นกระซิบใครสอนเธอแบบนั้น เธอกลืนน้ำลายกอดประแจแนบอก พ่อของฉันเขาซ่อมรถก่อนที่เขาจะจากไปดวงตาของชายชรารีลง เขาชื่ออะไร ริมฝีปากของเธอสั่น เดวิดคาร์เตอร์ ประแจหลุดจากมือช่างผมหงอกกระทบพื้นคอนกรีตดังในความเงียบเขาก้าวเข้ามาใกล้ดวงตาจ้องมองเธอ เดวิดคาร์เตอร์ฉันรู้จักชื่อนี้ ไม่เคยเจอเขาแต่ช่างทุกคนแถวนี้รู้จักคนเขาบอกว่า เขามีมือทองทำให้เครื่องยนต์ร้องเพลงได้เสียงของเขาสะดุด เกิดอะไรขึ้นกับเขา คอของเธอติดตัน เขาป่วยไม่มีเงินรักษาฉันอายุ 12 ปีตอนที่เสียเขาไปหลังจากนั้นฉันไม่มีที่ไป รอยยิ้มเยาะเย้ยหายไปทันที ช่างหนุ่มก้มหน้า ช่างผิวสีถูหลังคอความรู้สึกผิดปรากฏบนใบหน้าแม้แต่ชายในสูทก็ไม่มีคำพูดเสียดสีเหลือช่างผมหงอกวางมือเปื้อนน้ำมันบนไหล่เธอเด็กน้อยเธอมีสายเลือดของเขาไม่แปลกใจที่เธอเห็นเร็วกว่าเราทุกคน เธอกระพริบตากลั้นน้ำตาเป็นครั้งแรกที่เสียงหัวเราะที่หลอกหลอนเธอหายไป ชายในสูทกระแอมเธอซ่อมรถฉันเธอได้อาหารแล้ว เขาโบกมือไปที่ร้านอาหารฝั่งตรงข้ามไปเอาอะไรก็ได้ที่เธอต้องการมาให้เธอ ช่างหนุ่มวิ่งข้ามถนน และกลับมาพร้อมจานไก่ และขนมปังร้อนๆอลินานั่งที่ขอบทางเท้ากินอย่างตะกละตะกลามน้ำตาไหลลงแก้มทุกคำที่กินรู้สึกเหมือนชัยชนะชายทั้งสี่มองเงียบๆไม่มีใครเยาะเย้ย เมื่อเธอกินเสร็จเช็ดปากช่างผมหงอกนั่งยองๆข้างเธออลินาใช่ไหม เธอมีพรสวรรค์ของพ่ออย่าปล่อยให้มันสูญเปล่า เธอจะมีที่ในอู่แบบนี้เสมอช่างหนุ่มพยักหน้า กลับมาพรุ่งนี้กวาดพื้นดูเราทำงานเธอจะได้เรียนรู้ ช่างผิวสีพูดเบาๆ และจะได้กิน เราจะไม่ปล่อยให้เธออด อลินากอดสายเป้อึ้งเธอเดินเข้ามาในฐานะขอทานหิวโซถูกชายสี่คนเยาะเย้ยตอนนี้ เธอจากไปทั้งที่อิ่มท้องได้รับความเคารพ และมรดกของพ่อส่องประกายในสายตาพวกเขา ช่างผมหงอกมองเธอเดินจากไปกระซิบกับตัวเอง เดวิดคุณคงภูมิใจ ถ้าเรื่องนี้สัมผัสใจคุณอย่าลืมกดไลค์แชร์ และกดติดตามเพื่อเรื่องราวดีๆอีกมากมายบอกเราในคอมเมนต์คุณจะเชื่อใจเด็กสาวคนนั้นกับรถ หรือไม่เสียงของคุณมีความหมาย